วันนี้ขนตัวผู้เล่นมาไม่ได้เยอะมากนะครับสำรองมา8คนครับเล่นในเกมชนะพลังการนะครับโหอยู่ข้างสนามเยอะพอสมควรนะครับรายชื่อ11ตัวจริงครับของส่วนทีมเยือนครับสิงห์ปทุมธานี FC นะครับก็ระบบ 4-2-3-1 นะครับ
เริ่มเกมครับเป็นสิงห์ปทุมธานีได้เริ่มเกมก่อน ทีมเยือนบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ดูดูพามา ฝากไปตรงกลางและขยับลูกนี้โดนเสียบครับได้ฟาวล์
ทางเอาจะเล่นเร็วครับผู้สินยังไม่ให้หรือเปล่าครับ
อ้าวแล้วลูกนี้ เนี่ยครับโอ้โหครับหลังจากกดดันสร้างเกมบุกอยู่นาน
เรียกว่าใช้โอกาสนะครับในการฉกฉวยจังหวะการ ไม่ตรงกรอบนะครับ
ครับ เปิดมาลูกนี้ณัชพลไม่ออกแล้วลูกนี้อ้าวโหจังหวะมงเข้าไปครับโอ้พยายามจะฟ้องว่าแฮนด์บอลหรือเปล่า
คือขึ้นอ่ะ2คนนะครับแต่บอลมันมาตกที่เขานะครับ เตะมุมด้านขวา
ชินเงินเล่นกับดูดูลูกนี้ถึงก่อนด้วยแล้วครับอยู่ที่จังหวะเปิดหักมาลูกนี้ได้วางเท้ายิงเรียบร้อยครับ ทักดนัยใจหาญครับจังหวะแปรเน้นๆให้เจ้าบ้านนำเป็น 3-0 ละโอ้ ปิยพล ให้ลูกนี้จับทีหนึ่งครับดูดูเข้าซ้ายซัดลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับปัดไม่ออกนะครับณัชพล
โอ้ ดูดูซิลวาครับจากบราซิล
ได้
พามาดีครับ ปิยพลดูดู
ปิยพลให้ลูกนี้เล่นจังหวะเดียวเอาแล้วครับอุ้ยชินวัตรลูกนี้เกี่ยวมาจนได้แต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ลูกที่5มาแล้ว
แล้วก็เป็นกองหน้านะครับเหมือนจะไม่ดีครับแต่ยังไปเบียดเอาบอลมาได้ครับโอ้โหแล้วก็โล่งๆแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งนะครับ เนี่ยเหมือนจะเสียการครองบอลไปแล้วนะครับของชินวัตรแต่ยังไปกระแทกเอาบอลกลับมาได้ครับ
ครับ ให้ตามช่องชินวัตรลูกนี้หลุดไปอีกแล้วแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหยิง2ลูกติดเลย
โอ้แทงแล้วหลุดแบบนี้ก็ยากจริงๆครับมีพื้นที่ให้เจ้าตัวเลือกเล่นนะครับเลี้ยงลาย
องศาเติมไปไม่ให้ออกมาซ้ายครับ ชินเงินเข้าในลูกนี้โดนสะกิดนิดนึงผู้ตัดสินเป่าครับให้จุดโทษไปเลย
เอาขาไปเกี่ยวชินเงินดื้อๆเลยครับตอนแรกผู้ตัดสินก็ใช้เวลาในการตัดสินใจจะเป่าอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับจังหวะกระชากเข้ามาครับมาจากด้านหลังครับ
นะครับสเต็ปเข้ามาเรียบร้อยไม่เหลือครับแต่ประตูที่3ของเจ้าตัวแล้วก็ทำให้ทีมนำตอนนี้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดออกนำเป็น 7-0 ละ
เริ่มเกมในครึ่ง
เล่นใกล้ๆครับชินเงิน ออกมานันทิพัฒน์ ให้ลูกนี้พลิกได้ด้วยใช้ต้องโดนเกี่ยวอีกแล้วผู้ตัดสินให้จุดโทษอีกครับ
กิจพรหมณีครับ โอ้เป็นจุดโทษที่2ของเจ้าบ้านนะครับหลังจากที่ ลุ้นประตูที่8นะครับ ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับชินเงินประตูที่2ของเจ้าตัว
โดนเซฟครับแล้วแตะซ้ำโอ้โหก็ยังได้อยู่ดี
เกือบไม่ได้ครับโอ้โหผู้รักษาประตูครับณัชพลครับมีเซฟ
เดี๋ยวดูว่าสกอร์จะหยุดที่เท่าไหร่อ่ะให้มา ชินวัตรไปตรงกลางแล้วแปะเรียบร้อยครับแม่ลูกที่9มาเร็วเหลือเกินสกอร์ลูกที่8ยังเพิ่งขึ้นเลยนะครับ
กราฟิกเพื่อจะขึ้น 8-0 นะครับ โอ้โห แล้วก็
แล้วยังบุกต่อครับ ออกมาทางขวา ให้ลูกนี้หลุดมาอีกแล้วแล้วโอ้โหลูกนี้โล่งๆครับ
อ้าวแล้วครับ
แปะเน้นๆเลย
แล้วก็ได้ประตูจนได้ครับโอ้โหนี่เพิ่งลงมาเป็นตัวสำรองด้วย
รออยู่เจอ2คนรุมครับยังไปได้ แล้วจะไปต่ออีกยังไปได้อีกครับให้มาแล้วได้จับลูกนี้โล่งๆครับองศาสิงห์ทอง
11 ประตูต่อ 0ครับ สำรองเริ่มจะยิงประตูได้ครับองศาสิงห์ทองนะครับ
นันทิพัฒน์เล่นจังหวะเดียวหลุดขึ้นมาอีกแล้วครับชินวัตรเข้าขวาปั่นลูกนี้ติดณัชพลแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งไม่เหลือครับ โอ้โห
โอ้12 ประตูต่อ 0นะครับ
ลูกนี้ผู้ตัดสินปล่อยไปลูกได้เปรียบเปิดมาทางซ้ายได้จับแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ธนวัฒน์
2 ประตูนะครับโอ้โหธนวัฒน์ นี่ลงมาโอ้โหมีลุ้นแฮตทริก2คน
ให้ตรงกลางไม่ได้ครับยังได้อยู่ธนโชติ ออกมาลูกนี้หลุดมาแล้วครับแล้วเดียวเดียวเรียบร้อยครับโอ้โห
ประตูแรกของเจ้าตัวนะครับพบทำพร นี่มาเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับโอ้โหวิ่งจากด้านหลังนะครับ
เนี่ยครับโดนเลี้ยงกินตัวมาอีก ให้กลับมานันทิพัฒน์ ตรงกลางมีเข้าฮอสจับทีหนึ่งแล้วให้ลูกนี้โล่งๆครับแม่ ให้ ปิยพลนะครับ
โอ้กลายเป็นว่าคราวนี้นะป้อนกลับมาให้ครับองศาสิงห์ทองนะครับ บอลฉลับมา
ให้นันทิพัฒน์ ให้ตัดมาอีกแล้วปิยพลพาหนีไปเองตรงกลางมีรออยู่ธนวัฒน์จะยิงเองไหมเรียบร้อยครับ
แฮตทริกนะครับธนวัฒน์พิมพ์โยธา
ราเชนออกขวาไป ธนศักดิ์เติมขึ้นมาสูงนะครับธนศักดิ์วางลูกนี้แล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไม่จับเลย
โอ้โห มาจนได้ครับ17 ประตูต่อ 0นะครับ
ให้ลูกนี้จับบอลได้ชินวัตร แล้วเปิดมาหน้าประตูอยู่กันเต็มไปหมดเลยครับ
เพื่อนไม่ยิงนะครับกลายว่าตัวเองนะเปิดแล้วยิงประตูได้ครับแต่กล้องจับมาที่ปีตพลนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเท้าสุดท้าย
ครับ เอาบอลลงพื้นเล่นง่ายๆเลยครับ จ่ายไปตรงกลางทีหนึ่ง ปิยพลให้มาลูกนี้ได้ยิงไม่เหลือครับองศาสิงห์ทอง
ประตูที่2ของเจ้าตัวนะครับ มันน่าจะแฮตทริกนะครับใช่ครับก่อนหน้านั้นมี2
เปิดมาลูกนี้ลูกบอลตกใส่ตัวเคลียร์ทิ้งมาแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันนะครับเป็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้าน